เทปพันรอบเครื่องซีลสำหรับบิสกิตสี่เหลี่ยม และกลม น็อต ช็อกโกแลต และกล่องขนม โถ ขวด คอนเทนเนอร์ และกระป๋อง เป็นเครื่องจักรที่เหมาะสำหรับบรรจุอาหาร และผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม แม่พิมพ์เทปหนึ่งอันเหมาะสำหรับกล่องขนาดต่างๆ ประหยัดต้นทุน และปรับปรุงประสิทธิภาพ เราเป็นมืออาชีพในการออกแบบเครื่องจักร วิจัย และพัฒนา และให้บริการโซลูชันแก่ลูกค้า เราหวังว่าจะใช้ความเชี่ยวชาญพิเศษของเราเพื่อตอบสนองความต้องการของคุณ